นี่ เก้าศอกห้าเซนครับจัดให้ครับ ทั้งตะเพียนทั้งนิล นี่ ปลาหมอคางดำก็เพียบครับ นี่ กระพงด้วยครับ หมอคางดำ เสร็จหมดครับนะคน สุดยอดไหมครับนี่กระพง สุดยอดสามแต้ม หวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับนะทุกคนวันนี้เราก็มาออกหมายกัน หมายสะพานแถววัดหล่อเนาะ นะทุกคนแถววัดหล่อครับวันนี้ เราออกหมาย แถววัดหล่อโอ้ย ไม่รู้จะถ่ายแบบไหนเนาะ
เอาสะพานนี้ธรรมชาติจริงๆครับ นี่เราก็หมานนะครับนะคนหมานแล้วหมานแล้ว ได้คางดำมาด้วยครับนะคนนี่ คางดำมาสามตัวครับนี่ คางดำเนาะ คางดำครับคางดำ กระพงมากระพงน้อยมาอีกหนึ่งตัวครับนี่นะคน กระพงน้อย คางดำที่มันเคยหลุดของเราไปเนาะ ตัวนี้เราใช้ห้าเซนครับเราห้าเซนมาครับนะคน เสร็จเราหมดครับคางดำ คางดำก็เสร็จครับที่มันหลุดไปเนาะคางดำห้าเซนเรา เอาหกเซนมามันรอดหมดครับเราห้าเซนมาเรียบร้อยหมดครับนะคนวันนี้ เอาครับหมานหมานได้ปลาพงมาถึงตัวแล้วหมานหมานครับวันนี้ตามลุ้นตามชมกันครับไปเรื่อยนะครับนะคนนะ ไปเลยครับ มีตัวหมานหรือเปล่านะคนนี้ อ๋ออ๋อปลานิลน้อยมาหนึ่งตัวครับ ปลานิลน้อยมาหนึ่งตัว แต่ปลานิลน้อยมาหนึ่งตัวครับนะคนนี่ ปลาหมอคางดำเราก็ยังไม่เก็บเลย ปลานิลน้อยทำปลาร้าครับทำปลาร้าเอา หมันหมานแล้วหมันหมานนะคนนี้ หมันแล้วหมันแล้ว หมานแล้วมันหมานแล้วหมานแล้วมาหนาคนหมานแล้วหมานแล้ว โอ้ยร้อนครับหนาคน น้ำมันไหลเบาครับน้ำไหลเบาปกติน้ำจะไหลไปทางหลังผมนะตอนนี้มันไหลไปทางนี้ น้ำมันเปลี่ยนทิศครับตอนนี้น้ำไหลเบาด้วยพอดีเลยเหมาะๆครับน้ำไม่ไหลไม่แรง น่าจะเอื่อยๆพอดีครับแล้วไปเรื่อยๆครับนะคน เรื่อยๆครับเรื่อยๆ นี่สมานตัวใหญ่ไหม หมอคางดำยังมีรอดอยู่นะครับ ขนาดเราใช้ห้าเซนยังมีรอดอยู่นะครับนะคนเมื่อกี้ก็รอดไปแล้ว ตัวเล็กก็เยอะนะครับปลาหมอคางดำ โอ้ โอ้ยหนาๆทุกคนขึ้นมาอีกแล้วตะเพียนหนึ่งตัวครับ นี่ตะเพียนหนึ่งตัว ปลาช่อนก็ปลาช่อนยีดาบครับ ปลาช่อนยีดาบครับ ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวยีดาบครับโอ้โห หอมหัวโตครับวันนี้ ตัวนี้น่าจะปล่อยไปเนาะนะคนเนาะ ปล่อยมันไปครับนี่ปลาช่อนอีดาบครับ โอ้ยเงือดไหลอยู่น้องนี่ได้ปลาช่อนก็ปลาช่อนตัว ใจจอยดูดิหอมหอมหัวโตๆครับนี่ ปล่อยไปครับนะคน ปล่อยไปเอาแต่ปลาตะเพียนครับนะคน ได้ โอ้ย ข้าจะได้ปลาคอกับปลาคออีดาบพี่น้อง <laughs> หมดหลาย โอ้ว่าสิได้ไปเฮ็ดน้ำน้ำจีนแม่นมัน อ้วนมันก็เกือบโลนี่พี่น้องเนาะตัวใหญ่ยาวอยู่ โอ้ย ได้ปลาคอกับปลาคอปลาคอจอยปลาคออีดาบหัวโตโตพี่น้องตัวจอย เงือดหลาย ปลา ปลายังไม่เข้าครับปลายังไม่เข้า มันจะล่องสายๆหรือเปล่านะคน ตามลุ้นตามชมกันเนาะนะคนเนาะ โอ้กล้องก็เอาลงได้แค่นี้แหละนะคนไม่ได้ลุ้นเลย ไม่ได้เห็นยอเนาะ พอเห็นพอเห็นอยู่ครับนะคนพอเห็นอยู่ ปลาอะไรมากัดลูกยาเล็กๆอย่างนี้ หมอคางดำเนี่ยเลยกัดลูกปลาคือตุ๊บตับตุ๊บตับนี่พี่น้อง ปลาหมอคางดำเยอะครับหาคน เสียงดังหน่อยนะครับเขาตัดหญ้าเนาะหาคน โอ้ยมันจะปลาหมอคางดำนี่ว่านะคนเราเพิ่งมาครับได้ปลาไม่ถึงไม่ถึงสิบตัวเลย ลุ้นต่อลุ้นต่อครับนะคน เงียบกริบเนาะ ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ โอ้เงียบอยู่เงียบอยู่ขนาดคน เงียบอยู่ครับ โอ้ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่หนาคน เงียบอยู่ครับ ก็ปลาหมอคางดำ ปกติน้ำมันเปลี่ยนทิศครับน้ำมันเปลี่ยนทิศบ่รู้ว่าฝามันสิล่องขึ้นมาบ่ เอาน้ำมันไหลไปทางนี้มันน่าสิล่องมาจากทางหุ่นพี่น้องจากคลองใหญ่เนาะคลองใหญ่อยู่หุ่นเนาะ ล่องขึ้นมา มันสิเป็นคือยังเขาคิดว่าเขาสิได้ตัวใหญ่บ่เขาสิเจอตัวใหญ่บ่กล้องก็ลงได้ซ้ำนั่นล่ะพี่น้องมันบ่ได้รุ่นเนาะ เดี๋ยวได้ปลาบ่ได้ปลาเขาก็ว่า น่าส่งผลงานด้วยกัน
เดี๋ยวไอ้คางดำมั้งเปล่า
เจอ
เหรอได้ได้ไหมนะไหนดูดิ
นี่ไง
ตัวแบบไหน
นี่ไง เนี่ย
เออจริงๆ
ตัวแค่นี้ไข่มันเต็มปากเลยผมเอาไข่มันออกนี่
เออเฮ้ยนี่เออเฮ้ยทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ผมเขย่าใช่
อ้าวอ้าวเฮ้ย
นี่คางดำนี่ผมใช้ห้าห้าเซนมานี่
นี่ทั้งนั้นเลย เออนี่ฮะ
แต่ปกติผมใช้หกเซนมันรอดไงพวกนี้ผมก็เลยเอา
โอ้ยมาแล้วเฮ้ยคางดำเฮ้ย
ผมเอาห้าเซนมาเลย
อืมอืมอย่าไทยแน่แล้วออกโทรทัศน์เนี่ย
นี่ เริ่มแล้ว
มาแล้วไอ้คางดำอ่ะ
โอ้ยผมได้วันละสิบกว่าตัวนั่นน่ะ
เออเนี่ย
ผมได้เยอะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อดิ
<laughs>
เนี่ยคางดำออกแล้วนะเนี่ย เนี่ยคางดำได้แล้วนะ
คางดำเพียบ คางดำมาเต็มคลองอยู่
เออเคยเห็นเปล่า
เห็นแล้ว
เนี่ย สามสี่ตัวเนี่ย
เพราะว่ารักษาไอ้โรคด่างขาวอ่ะเมื่อกี้ออกข่าวอยู่
เออ
เนี่ย
เออ
รักษาโรคได้แล้วเหรอ ไม่ใช่เขาจะไปทำยาเหรอ
อ๋อ โอ้โห
<laughs> โกหกไปหรือเปล่า
โกหกโกหกขี้โม้
เออ
จะหลอกให้เกะให้ให้จับนะ
เอออยากให้จับหรือเปล่า มาอีกแล้วครับนี่ โอ้ยมีข่าวออกมาแล้วรักษาโรคด่างอะไรไม่รู้นะทุกคนปลาคางดำจะเป็นยาเหรอ ตะเพียนมาอีกแต้มครับตะเพียนมาอีกแต้ม อือหือ นาเขาบอกว่าออกข่าวแล้วจะมีรักษาโรคอะไรนะปลาคางดำอะไรไม่รู้ มันใช่หรือเปล่านะคนอ่ะลุ้นต่อครับลุ้นต่อ เอาได้มาเราก็ไปทำปลาร้าปลาแห้งก่อนแล้วครับนะคนปลาหมอคางดำ หมอคางดำก็สามสี่แต้มแล้วโอ้โห จะหมานแต่ปลาคางดำนี่วะพี่น้อง รุ่นกันต่อรุ่นกันต่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะปลาหน่อยอันนี้ ต้อง เงียบอยู่พี่น้อง ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ เจอตะข้างดำพี่น้องเอ้ย ปลาใหญ่หายากยากไม่คล่องนี่พี่น้องนั่นน้ำมันหมดเลิกเนาะน้ำมันตื้นเนาะ มันโดนยังมาเทียนึงบ่รู้มื้อนี้เขาสิได้ปลาใหญ่บ่หุ่น สงสัยปลาหมอข้างดำมันไล่กินปลาหน่อยอยู่จุ๊กจักจุ๊กจักอยู่พี่น้องเอ้ย จักมาแต่ใส่หลายครับไป อะไรคางดำอีกแล้ว คางดำมาอีกแล้ว คน คางดำมาอีกแล้วคางดำมาอีกแล้วนะคน นะคนคางดำมาอีกแล้วคางดำมาอีกแล้ว โอ้โห อันนี้ตัวนี้มันก็น้อยไปเนาะนะคนปล่อยมันไปเถอะปลานิล คางดำนี่เราไม่ปล่อยนะนะคนมาอีกแล้วคางดำ นี่ ดูดิ คายลูกออกมาเลยนะคนนี่เห็นไหม นี่ลูกเต็มปากเลยนะนี่คางดำขนาดตัวแค่นี้นะคน ดูดิ โอ้โหดูดินะคนนี่ คายลูกออกมานี่เห็นไหม นะคนนี่ ดูดิตัวแค่นี้อมลูกนี่เต็มปากนี่ นี่ เต็มปากครับนะคนนี่คางดำทั้งนั้นโอ้โห เต็มถุงมือเลย โอ้โหนี่ ตัวแค่นี้อมปากเต็มปากเลยนะคน โอ้โหเต็มปากนี่คางดำคางดำครับนะคน เต็มอันเนี้ย ตัวแค่นี้ เต็มปากอมลูกเต็มปากเลยนะคนโอ้ยเต็มถุงมือเลยคางดำ โอ้มีแต่คางดำเข้าตายวันนี้ โอ้ยคางดำระบาดนะคนเต็มอันเนี้ยคางดำทั้งนั้นเลย เงียบ กัดลูกปลาเล็กง่ายเป็นคางดำครับนะคน นี่กัดลูกปลาแถวแถวข้างๆนี่ตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ ผมว่าน่าจะเป็นคางดำหมดเลยนี่ คางดำระบาดคางดำระบาดโอ้โหยกขึ้นมาได้แต่คางดำ ตัวเล็กๆน้อยๆก็อมลูกอมไข่เต็มปากดูพี่น้อง สามสี่ตัวขึ้นมาอมไข่ แล้วอีกตัวสุดล่าสุดเมื่อกี้อมลูกครับนะคนเต็มปากโอ้โห ยังไม่ร่องเลยปลา ปลายังไม่ร่องเลยปลา มันร่องมันจะร่องขึ้นมาทางนี้แหละนะคน โอ้ย ปลาคางดำผมไปทำปลาแห้งปลาล้าหมดครับนะคนไม่เก็บไม่เก็บ ไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยเก็บหมดครับนะคนปลาคางดำ ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมดเนาะช่วงนี้ เดี๋ยวระบาดเต็มคลองยังไม่มีปลานิลปลาอะไรกินแล้ว โอ้ย ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อนะคนจะหมานไหมวันนี้ นี่ไงนี่ไงปลาอะไร ตึกตึก ฮะ มันตึกตึกแล้วนะนะคนเมื่อกี้ เฮ้ยรอดไปเสย มันตึกตึกแล้วนะนะคน โอ้จนยอสั่นไม่รู้หายไปไหนรอดไปแล้วน่าจะเป็นคางดำที่มันสั่นแรงๆมันดิ้นแรงนะนะคนตัวเล็กมันก็ดิ้นแรงนะปลาคางดำ ผมก็มัน โอ้จะมีแต่คางดำอย่างเดียวเลยวันนี้ อือหือ น้ำมันไหลเบาครับถ้าน้ำไหลแรงนี่ตะเพียนน่าจะเยอะ ยังเงียบอยู่ นะคนยังเงียบอยู่ นะคนเราเดินไปดูเราเดินไปดูฝั่งโน้นโอ้โหสามตัวใหญ่มากเลย ตอนแรกมันน่าจะหันหัวทางนี้แหละนะคนทางยอเราแต่หันหัวกลับแล้วโอ้ยเสียดายตัวมันเลย เงียบเงียบ ยังเงียบอยู่ปลายังไม่ร่องครับนะคน ปลาวันนี้น่าจะร่องลึกวันนี้ ไม่รู้มันล่องมาทางไหนทางนี้หรือทางโน้นครับทางหลังเราไม่รู้อะนะคนเนาะ เมื่อกี้ก็สามตัวตัวมาเลยเลยโอ้โหเสียดายมากเลยนะคน ตัวอย่างใหญ่ครับนะคน โอ้โหสุดยอดเลย เมื่อกี้สามตัว อืมปลาเลยขึ้นปลาช่อน ยังไม่เข้าเลยนะคน วันนี้ โอ้เสียดายสามตัวเมื่อกี้ขาวจั๊วมาเลอะเลยขึ้นนี่เห็นตัวเลยนะนะคนเนาะ ไซส์น่าจะเกือบโลนะตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งน่าจะสองตัวโลนะ โอ้ยขาวจั๊วลอยไม่กลัวคนเลย แต่มันหันหัวไปทางหลังเราเนาะมันไม่หันหัวมาทางนี้ เสียดายมากเลยไม่รู้มันปลามันล่องขึ้นไปจากนี่หรือล่องมาจากไหนนะคน อืมเสียดายครับเสียดาย เอาน้าไม่หลงมาเข้ามายอเรา ยังเงียบ ยังเงียบครับนะคน ไม่มีผลงานใหญ่ๆให้น้าได้ชมกันเลย โอ้จะมีผลงานใหญ่ๆให้นะ นะคนโอ้ย คางดำมาอีกแล้วนะคน นี่ ไข่เต็มปากเลยนะคนนี่เห็นไหมเห็นไหมนะคนนี่ดูดิ กำลังออกลูกเลยนี่ ดิ้นแนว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 เลยมีแต่ลูกมันนะคางดำเต็มปากเลยนี่นี่นี่ นี่มีแต่ลูกมันทั้งนั้นเลยนะคนนี่เห็นไหม เห็นไหมมีแต่ลูกมันทั้งนั้นเต็มหมดเลยนี่มีแต่ลูกปลาทั้งนั้นนี่คางดำ โอ้โห ตัวแค่นี้ดูดิ โอ้โห อมนี่อมนี่ในปากนี่นะคนนี่ ขนาดผมว่าออกเยอะแล้วนะนี่นี่เขย่าออก เต็มปากตัวแค่นี้นี่นะคนนี่ดูดิ ตัวแค่นี้นี่ อมลูกอมไข่เต็มปาก จะไม่ได้ ขยายแพร่พันธุ์ได้เยอะขนาดไหนนะ โอ้สุดยอด คางดำทั้งนั้น นี่ไงนี่ไงปลาอะไรโอ้ปลานิลปลานิลนี่เนาะ ปลานิลสวยอยู่ โอ้ยหล่นไปแล้วนะคนโอ้ ปลานิลก็หล่นไปแล้วนะคน <laughs> กิ้งตกน้ำไปแล้วติดปลานิลก็กิ้งตกน้ำไปแล้ว เออเอา นะคนกว่าจะได้แต่ละตัว คางดำเยอะจริง มาเยอะมาเยอะ มาเลย ปลาตะเพียนปลาตะเพียนเนาะ เอา ปลาตะเพียนรอดไปแล้ว ปลาเริ่มมาแล้วครับ ตัวเมื่อกี้สวยกว่าตัวนี้นะ ใหญ่กว่าตัวนี้แต่มัน เลาะมันกิ้งตกน้ำครับ <laughs> นี่ได้ได้ตัวนี้ปลาตะเพียนก็รอดไปแล้ว ปลาเริ่มมาแล้วนะคน ปลาเริ่มมาแล้วปลาเริ่มมาแล้วนะคนปลาเริ่มมาแล้วครับ ปลาอะไรขึ้น ปลาหมอคางดำเนี่ยเลยกัดกินลูกปลาเล็กอยู่นี่ โอ้ มีแต่คางดำเข้าครับนะคน นี่ แต่คางดำเข้าครับนะคนไม่รู้จะทำไงเอานะคนเนาะ เราก็เพิ่งมาลงก็ได้แต่คางดำแต่ดีได้ กระพงหนึ่งตัวเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปผลงานที่บ้านเลยเนาะฮะคนเนาะ เราค่อยสรุปผลงานตอนเย็นเนาะนะคนนะ ไป เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเนาะนะคนเนาะ ไว้เจอกัน ส่งผลงานตอนเย็นครับ หมานคางดำพี่น้องคางดำอันเนี้ย เราสรุปผลงานเลยครับ
ครับนะนะคนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว จะได้เวลาไปรับน้องสกายเนาะมาสรุปผลงานกันเลยครับวันนี้ ฮะ สรุปผลงานกันเลยเนาะห้าคนเนาะ ผลงานเรา ผลงานเราก็จะมีประมาณนี้เนาะ หลายคนนี่ ผลงานเรา กระพงสามตัวครับหนึ่งสองสามเนาะ ปลาหัวคางดำ หนึ่งสองสามสี่แปดตัวน่าจะหลายตัวอยู่น่าอยู่ข้างล่างครับ วันนี้เราใช้ เก้าศอกห้าเซนเนาะนะคนเนาะ ปลาหมอคางดำรุ่นนี้เลยติดกันเต็มลำนาวนะครับนะคน นี่ นี่ผลงานเราก็เยอะอยู่นะครับนะคนนี่ นี่ปลาตะพงตะเพียน ไซส์ที่สวยเลยตะเพียนก็สวย แต่ปลานิลมีแต่ไซส์เล็กๆครับ มีไซส์ใหญ่ๆนิดนึงครับ แต่ก็ทำปลาร้าหมดเลยครับนี่ได้แต่ปลาร้าอย่างเดียวเลย ปลานิลก็มีไซส์ใหญ่แค่ตัวเดียวเนี่ยครับ นอกนั้นก็ สามนิ้วสองนิ้ว สามนิ้วกว่าสี่นิ้วมั่ง นะครับนี่ ห้าเซน จัดให้เลยห้าเซนครับนี่ สุดยอดครับนี่หมานอีกแล้วครับนะคน หมานขนาดครับหมานขนาด เนาะพอได้เนาะนะคนเนาะ เพิ่งมาถึงเนาะ เราก็คงได้ได้ไปอาบน้ำแต่งตัวไปรับน้องสกายเนาะที่โรงเรียน ไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับผลงานเรา สุดยอดเหมือนเดิมครับนะคน แก้วเลย ยอ ไม่อดตายครับได้ปลาร้า ไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับนะคนเนาะแชร์กันเยอะๆนะครับนะ ถ้าชอบก็ หากินแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆ ท้ายนี้ก็เฮงๆรวยๆทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย